TMB ธนชาตยินดีให้บริการค่ะคุณลูกค้ามีอะไรให้เราช่วยดูแลคะ
พอดีวันนี้เงินฝากพี่ครบกำหนดอะค่ะพี่ก็เลยแวะเข้ามา
อ๋อแวะเข้ามาคุณพี่อยู่แถวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ส่วนเงินฝากตอนนี้ค่ะอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างน้อยนะคะ
อืม
ดูเป็นตัวอื่นไหมคะ
แล้วน้องมีอะไรแนะนำพี่บ้างคะ
ตัวที่แนะนำตอนนี้ก็จะเป็น จะมี ตัวประกันนะคะคุณพี่สนใจไหมคะตรงนี้ ถ้าประกัน
มีแบบไหนบ้างเอ่ย
ก็จะมีแบบ15/9ก็คือจะเป็นระยะเวลาคุ้มครองอยู่ที่15ปีแล้วก็ระยะเวลาชำระเบี้ยอยู่ที่9ปีค่ะ
อืม นานกันไว้ค่ะ
ถ้านานไป นานไปดูเป็น12/5ไหมคะระยะเวลาคุ้มครองอยู่ที่12ปีแล้วก็ชำระเบี้ยอยู่ที่5ปี
แล้วมีรายละเอียดอะไรบ้างไหน บอก
อ๋อรายละเอียดใช่ไหมคะก่อนอื่นนะคะขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อจุติพรสาลินค่ะเลขที่ใบอนุญาตนะคะ5703001148นะคะเป็นเจ้าหน้าที่ค่ะพนักงานของธนาคาร TTB นะคะ
ค่ะ
ค่ะตรงนี้ค่ะของคุณพี่ขออนุญาตวันนี้ติดบัตรประชาชนมาด้วยไหมคะ อ๋อเอามาด้วย ได้ค่ะของคุณพี่พิชานุชนะคะตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตวันนี้ค่ะขอแจ้งสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้บริโภคก่อนนะคะสิทธิขั้นพื้นฐานของเราก็คือ1สิทธิลูกค้าจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง2สิทธิที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินได้อย่างอิสระ3สิทธิที่จะร้องเรียนเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมอันนี้สามารถร้องเรียนได้ที่สาขาของธนาคารหรือ1428นะคะ แล้วก็สิทธิที่จะได้รับพิจารณาค่าชดเชยหากเกิดความเสียหายค่ะ ค่ะ ตรงนี้ค่ะพี่ก็จะเป็นตัวแบบของ 12/5นะคะ
อืม ค่ะ
จะชื่อว่า TTB ค่ะเซิร์ฟเวอร์ 12/5 ตัวนี้ค่ะจำนวนเงินเอาประกันภัยของคุณพี่สักประมาณเท่าไหร่ดีคะ
อืม200,000ก็ได้
200,000ถ้าเป็น200,000นะคะตรงนี้ก็คือเป็นจำนวนเงินเอาประกันภัยอยู่ที่200,000เลยนะคะ ระยะเวลาคุ้มครองอยู่ที่12ปีชำระเบี้ยอยู่ที่5ปีตัวนี้ค่ะจะเป็นของบริษัท Prudential นะคะประกันภัยนะคะโดยธนาคารค่ะเป็นเพียงนายหน้าประกันภัยเท่านั้นนะคะ อัตราลดหย่อนภาษีของคุณพี่ประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ10%
ถ้าเป็น10%ก็ตัวนี้ได้เลยค่ะ ค่ะขออนุญาตแจ้งนะคะนิดนึงผลิตภัณฑ์ของเรานะคะตัวนี้จะเป็นประกันชีวิตนะคะไม่ใช่เงินฝากค่ะ สิทธิประโยชน์สูงสุดจากกรมธรรม์นะคะ ผู้ขอเอาประกันภัยควรชำระเบี้ยนะคะจนครบกำหนดระยะเวลาชำระเบี้ยและถือครองกรมธรรม์จนครบกำหนดสัญญาหากกรมธรรม์ยุติความคุ้มครองนะคะก่อนครบกำหนดสัญญาผู้ขอเอาประกันภัยอาจจะไม่ได้รับเงินคืนเท่ากับสิทธิประโยชน์สูงสุด จากกรมธรรม์จำนวนเบี้ยประกันที่ชำระมาแล้วนะคะผู้เอาประกันภัยควรทำความเข้าใจเกี่ยวกับรายละเอียดความคุ้มครองและเงื่อนไขก่อนตัดสินใจทำประกันภัยทุกครั้งนะคะ
ค่ะ
ผู้เอาประกันภัยค่ะควรทำความเข้าใจขออนุญาตค่ะ การชำระเบี้ยนะคะของจะเป็นหน้าที่ของผู้เอาประกันภัย ผู้เอาประกันภัยจะชำระผ่านตัวแทนหรือนายหน้าเท่านั้น ก็ได้นะคะแต่ว่านายหน้าค่ะเป็นเพียง ผู้ให้บริการเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ผู้เอาประกันภัยมีสิทธิ์ที่จะเวนคืนกรมธรรม์มีสิทธิ์ที่จะยกเลิกหรือฟรีลุกได้นะคะภายใน15วัน นับตั้งแต่ได้รับกรมธรรม์จากบริษัทโดยบริษัทจะคืนเบี้ยประกันภัยที่เหลือ หลังจากหักค่าตรวจสุขภาพตามจริง และก็ค่าใช้จ่ายของบริษัทนะคะกรณีที่ออกกรมธรรม์แล้วนะคะประมาณ500บาทค่ะ แล้วก็ผู้เอาประกันภัยนะคะมีสิทธิ์ขอเวนคืนโดยจะได้รับเงินค่าเวนคืนกรมธรรม์ตามจำนวนที่กำหนดไว้ในตารางมูลค่าเวนคืนค่ะ แล้วก็เอกสารนี้ค่ะเป็นข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับแบบประกันภัยของผู้ประกันภัยนะคะ เบี้ยประกันภัยของลูกค้าค่ะตรงนี้สามารถนำสิทธิ์ไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุดไม่เกิน100,000 บาทต่อปีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นตัวนี้ค่ะลูกค้าก็คือ จะใช้กำหนดระยะเวลาคือชำระเบี้ยอยู่ที่5ปีนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นปีละ200,000 บาทค่ะชำระอยู่ที่5ปี ปีที่6ถึงปีที่11อะค่ะ12ไม่ต้องชำระแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษี 10% ตามที่ลูกค้าแจ้งไว้นะคะได้ลดหย่อนได้อยู่ที่5ปี
ค่ะ
เพราะว่าชำระเบี้ยประกันอยู่ที่5ปีนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ค่ะอาจจะมีเงินคืนให้ด้วยนะคะ เงินคืนของจำนวนเงินเอาประกันภัยอยู่ที่ 1% ในปีแรกปีที่2 2% ปีที่3 3% ปีที่4 4% และปีที่5จนถึงปีที่11อะค่ะได้อยู่ที่ 5% ส่วนปีสุดท้ายนะคะได้อยู่ที่ 521% ค่ะ แล้วก็ความคุ้มครองนะคะของลูกค้าในปีแรกอะค่ะ ได้อยู่ที่ 204,000 บาทและความคุ้มครองจะเพิ่มขึ้นในทุกๆปีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ช่องสุดท้ายค่ะจะเป็นมูลค่าเวนคืนค่ะ มูลค่าเวนคืนของกรมธรรม์นะคะ คือกรณีที่ลูกค้าเวนคืน จะไม่ได้รับ จำนวนเงินตามเบี้ยที่ชำระไปนะคะ ค่ะ
อืมจะเป็นตามมูลค่าเวนคืนของกรมธรรม์ตัวนี้แล้วตัวนี้
จะได้รับใช่ค่ะจะได้รับตามมูลค่าเวนคืน
เวลาจ่ายเงินคืนเนี่ยก็คือจ่าย1%ของทุนประกันใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็น 1% ของทุนประกันนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจะรับเป็นเช็คหรือว่าโอนเข้าบัญชีก็ได้ค่ะ
อืม อันนี้ก็คือเงินที่พี่จ่ายตลอดทั้งปี5 ปีถูกไหมคะ
ใช่ค่ะตลอดอายุระยะสัญญานะคะตรงนี้ก็จะได้อยู่ที่ที่ชำระไปที่อยู่ที่ 1,132,000 บาทค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ค่ะถ้าหากเบี้ยประกัน รวมตลอดอายุสัญญาแล้วอยู่ที่1 ล้าน
อืมก็คือผลประโยชน์ของพี่ก็คือ 132,000นะคะ
ผลประโยชน์ใช่ค่ะ
อืมน่าสนค่ะ
น่าสนใช่ไหมคะพี่ตัวนี้
ที่ ดีค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนถ้าสมมุติว่าตรงนี้พี่สนใจอะค่ะช่องทางการชำระเบี้ยประกันภัยนะคะจะมีได้หลายทางเลยหนึ่งจะมีไม่ว่าจะเป็นหักบัญชีหรือว่าหักบัตรเครดิตจ่ายเงินสดได้หมดเลย
ค่ะ
ถ้าคุณพี่มีบัตรเครดิตตอนนี้ก็สามารถหักบัญชีหักผ่านบัตรเครดิตได้เลยนะคะ
อืมเดี๋ยวพี่เอาอย่างนี้ละกันพี่เอาตัวนี้ละค่ะแต่ว่าเป็นเงินสดเนาะ
ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะคุณพี่ลงนามให้ด้วยนะคะ
ส่วนดีคุณ
เรียบร้อยนะคะ
ส่วน
ขออนุญาตนะคะทวนแบบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัว TTB Server 12/5
ค่ะ
คุณพี่นะคะทำอยู่ที่ชำระเบี้ยอยู่ที่ 200,000 นะคะ จำนวน 5 ปีนะคะระยะเวลาคุ้มครองอยู่ที่ 12 ปีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หากคุณพี่ตัวนี้จะมีระยะเวลาฟรีลุกนะคะ
อืม
อยู่ได้ระยะเวลาฟรีลุกอยู่ที่ 15 วันนะคะ
ค่ะ อันนี้
ใช่ค่ะ
เท่ากับว่าเป็นประกันชีวิตเนาะ
เป็นประกันชีวิตนะคะไม่ใช่เงินฝากนะคะ
ค่ะ
หากสงสัยค่ะสามารถติดต่อที่ศูนย์บริการ call center 1428 ติดต่อที่สาขาก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วกรมธรรม์ที่จะได้รับ ภายในกี่วันนะคะ
ค่ะ ของคุณพี่จะได้รับกรมธรรม์ค่ะประมาณไม่เกิน1 สัปดาห์
ค่ะ
ค่ะ
อืมอันนี้ส่งไปที่บ้านใช่ไหมคะ
ส่งไปที่บ้านได้เลยค่ะ
ตามที่อยู่ของพี่เนาะ
ใช่ค่ะ ข้อมูลเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ขออนุญาตแนะให้เป็นนามบัตรนะคะหากมีข้อสงสัยหรือติดต่อนะคะจุติพรนะคะ ติดต่อที่ได้ที่เบอร์นี้แล้วก็สาขาสำนักสวนมะลินะคะ
ค่ะ
คุณพี่มี เพื่อนหรือว่าพี่น้องหรือว่าคนไหนที่จะแนะนำไหมคะ เผื่อถ้าสมมติว่ามีใครสนใจยังไงเดี๋ยวรบกวนแนะนำให้ด้วยนะคะ ได้ค่ะ
อันนี้พี่ต้องลงชื่อ
ใช่ค่ะอันนี้เดี๋ยวรบกวน เลือกข้อที่อธิบายไปนะคะแล้วก็ลงชื่อแค่นั้นค่ะ โอเค ได้ค่ะ หากมีข้อสงสัยยังไงอย่าลืมโทรถามนะคะ อันนี้เป็น sales sheet มอบให้คุณลูกค้าได้เลยนะคะ TMB ธนชาติขอบคุณที่ใช้บริการนะคะขอบคุณค่ะ